มาจ้า วันนี้แกะกล่องของมาส่ง แล้วนี่ก็คือโกยาว อมิโน-ฮิวมิค เราสั่งมาเพื่อลองใช้งานนะ ลักษณะเป็นเม็ดแบบนี้ใช้งานง่ายสะดวก ช่วยในการบำรุงดินปรับค่า pH แก้อาการที่ดินไม่เหมาะสมต่อการปลูก ให้เหมาะสมต่อการปลูกพืช นอกจากนี้ยังมีวิธีการใช้งานแนบมาให้แบบนี้ง่ายสะดวก บำรุงดิน บำรุงราก บำรุงต้น ช่วยให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้ดี เหมาะกับคนชอบปลูกต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นไม้ประดับ ไม้ดอก ไม้ผล หรือว่าพืชผักนะ เหมาะมากๆเลย สิ่งนี้สำหรับคนชอบปลูกต้นไม้ ใครสนใจก็กดสินค้าในตะกร้าได้เลย โกยาว อมิโน-ฮิวมิค